สวัสดีครับ วันนี้น้องพอตเตอร์
ก็เธอพูดเลย
จะมา รีวิวของเล่นยุคเก้าสิบนะครับ
พูดเลย
ไหนมีตัวไหนบ้าง
ตัวนี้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 ตัว
อันนี้เรียกว่ารถอะไรครับ
ลอกสีลอกสีแดง
รถ
ออโต้
อันใด
อันนี้ใครรู้จักบ้าง
เล่นเป็นใช้ขาได้
เกมยุคเก้าสิบเนาะ
เป็นแล้วก็ถือต่อ
สวยๆ
นี่มันไม่สวย
อันนี้เป็นรถบังคับแม่นก่อ
คันบังคับคันสีแดง
ไม่ใช่ ลอกคานใหญ่
อันนี้รถไอ้หยังก็
ลอก
รถไฟ
รถเต่าเลย
แมงมุม ลอกแมงมุม
รถแมงมุมเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยรถเต่าเปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวแม่ลองเปิดดูก่อนนะ ไหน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 อุ้ย
ปัดแล้ว
ข้างนี้ก็เปิดได้ นี่เปิดประตูปื๊ด
ไม่ใช่ลอกเต่าลอกแมงมุม
รถแมงมุมเหรอครับ
ใช่
วืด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 
ตัวนี้เปิดได้
ไหนดูข้างในหน่อยไหนดูข้างในมันก่อนดูข้างในมันก่อนนะครับ ว้าวอ๋อตรงนี้ก็เปิดได้เหรอครับ โอ้เจ๋งจริงๆเลย
ตัวนี้มันเปิดได้
ไหนเปิดยังไงเปิดให้ดูหน่อยครับ
เปิดจากนี้
ว้าว
มันมีล้อด้วยอ่ะ
อุ้ยมันมีล้อเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยเนาะ <laughs> โอเค
บิดไปแล้ว
อ่ะปิดประตูมันหน่อยปิดประตูมันหน่อย
อุ้ย
ปิดประตู
<laughs> หุ่นยนต์เลย
โอ้ อันนี้รถอะไร
ไม่ต้อง เอา ลอกตามเมือง
อันนี้อันนี้รถอะไรนะ
ลอกสีแดง
รถกระป๋อง
นี่รถกระป๋อง ไหนลองแกะแกะข้างในมันสิ
ไอ้
มันมันแกะได้ใช่ไหมครับ
ได้ มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
หมุนหมุนหมุน อ่านได้แล้วลูก หมุนแล้วก็ดึงออกลูก
ดึงออก
เออได้
กระดูก
อันอะไรไหนลองฟังรถโอ้ พังแล้วมันพังแล้ว
เสื้อมือหนักไปหน่อย
มันพังแล้ว
มันเข้าไม่ได้
อันนี้รถ
มอเตอร์ไซค์
รถจากมอเตอร์ไซค์ สมัยไหนนี่แล้ว
สามสิบปีรุ่นสามสิบปี
ฮัตเตอร์เอานี้เข้าไปเด้อ
พออันนี้รถอย่างนี้มันยังมันเก่าแต่ว่านี่
โมเดล รถเหล็กโมเดล
เล่นได้อยู่นะนี่
นี่
อ้าวจักรยานก็
อันนี้รถอะไรไหนลองเปิด
ล็อกสี่เหลี่ยมเปิดได้เลยอ่ะ
อันนี้รถอะไรเปิดอะไรอ่ะ
เปิดประตูได้อ่ะ
ไหนเปิดหน่อยสิ เปิดประตูได้เหรอครับ
ได้
แล้วแล้วเปิดกระโปรงรถได้ไหมอ่ะ
ไม่ตายอ่ะ
ไหนขอส่องดูข้างในหน่อยสิ ไหนแม่ขอส่องถ่ายดูข้างใน อู้อู้อู้มันสวยมากเลย
นี่สีเหลือง ได้เหร จัน อู้สุดยอดบันกยาน
ยอด
อันนี้รถอย่างนี่แฟหูแจ็คนี่
รถแดดรถแดด
สเต็ก
มา
โอ้ <laughs> พอตเตอร์รูดไว้เหียเจาะ
เตอร์นี่จอมทำลาย
พัตเตอร์บอกว่า
อันนี้หุ่นยนต์กะ
หุ่นยนต์เซนไซย่า
หุ่นยนต์เซนเซีย
พัตเตอร์บอกว่าใส่อันนี้
แข่งได้ด้วย
บุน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 
พัตเตอร์บอกว่าใส่
ตุ้ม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 
พัตเตอร์บอกว่าใส่อันนี้
พอตเตอร์อันนี้หุ่นยนต์นี่มันเล่นยังไงบ้างอ่ะ
มันต้องกาวกรอบกันนี่
มันกางกางแขนยังไงอ่ะ
มัน มันฟังไฟอยู่เนี่ย เนี่ยมันเข้าไปเลยเอาแล้วก็เอาออกมา
มันมันยิงได้ไหมอ่ะ
มันยิงได้
ตุ้ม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 แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตุ้ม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 
ไป
ว้ายอย่ายิงแม่นะ
ตุ้ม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 
ตุ้ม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ้มตุ้มตุ้ม
ไอ
อันนี้ก็รถบังคับแม่นก่อ
พอตเตอร์พอตเตอร์
รถบังคับคันเล็ก
รถบังคับคันเล็กยังเล่นได้อยู่เอ๊
แล้วกอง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 
ะอันนี้เปิดประตูได้ไหมอ่ะ
ไปตายอ่ะ
อันนี้เล่นยังไงอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> เขาเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับไหนไหนแม่ลองเอาดูหน่อยมันเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ตายอ่ะ แต่มันมีกระจกอ่ะ
อ๋อ เล่นยังไงอ่ะ
แต่แบบ
ทำไมล้อมันใหญ่อ่ะ
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้ล้อมันใหญ่
ตัวนั้นล้อใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ตู ล้อล้อมันคันใหญ่
อันนี้ก็บังคับแม่นก่อ อันนี้อันนี้
ไม่ใช่
ดูดู สวยมาก ยังเล่นได้
เอาวางไว้นี่ก่อน
อันนี้รถอะไรเนี่ยครับ
ลังอะไรไม่รู้
W
พอเตอร์ชอบคันไหน
H W ศูนย์ห้า
แต่บีสองห้า นี่ฮัตเตอร์หวาน
โอ้ นี่ยุคไหนนี่คลาสสิกเลย คลาสสิกเลยอ่ะ
นี่ฮัตเตอร์
พอเตอร์ชอบคันไหน
อันนี้อันนี้เรือบินใช่ไหมชี
ไม่ใช่
ดโอ
นี่มัน
ตุ้ม
ไม่ใช่เรือบินนี่มันเครื่องบิน
เออน่ะเรือเครื่องบินนะกะมาแล้ว
อิว
จิ
ตุ้ม
ว อิว
ตุ้ม จบแล้ว
เอา บุมบุมโอ้ยพังพอดีเลยน้องพอตเตอร์
นี่ ฮัตเตอร์ชอบตันนี่
บืน
กระตัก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 
อันนี้รถอะไรเนี่ย
ล็อกคชั่นมันวิ่งเร็วไม่ได้
พอตเตอร์
เล่นเกมช้าเกินไป
อันนี้นะ นี่รถอะไรอย่างนี้ นี่รถแข่งกะ
แล้วแกเข้า
รถเกี่ยวข้าว มาใจมาใจรถเกี่ยวข้าวเนี่ย เนี่ยเนี่ย ดูดูดู อันนี้เป็นของเล่นมรดกตกทอดใช่ไหมครับ
ใช่ รถทหารรถทหารมันอยู่เล็กนิดเดียว
อันนี้หุ่นยนต์แขนคุดแล้วแขนมันหายไปหนึ่งข้าง อันนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์
ตรงนี้ไม่ปลูก
รถมอเตอร์ไซค์สมัยตะกอนนี่ แม่นก่อเติมน้ำมันตรงนี้อ่ะ
ตรงหน้ามันตรงนี้กะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เนี่ยตรงหน้ามันตรงนี้
อุ๊ยอันนี้คันนิดเดียวเนี่ย รถถังแม่นก่อ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ รถอะไร
แล้วถ่ายมันอยู่ตั้งให้
แม่ก็ไม่รู้จัก อันนี้รถ เบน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 
รถ รถรถที่มันยิงปืน
อันนี้อีหยังเนี่ย อันนี้อีหยังอ่ะ
รถแค่ปูง
อันนี้อีหยัง
รถปูง
ไม่ใช่ว่ะ
นี่บอกว่ารถปูง
โอ้ อันนี้อะไรนี่
เนี่ย นี่เขาบอกว่า รถปูงเติมน้ำมัน เนี่ยมันเติมน้ำมันอ่ะ
นี่ก็รถมอเตอร์ไซค์
เนี่ย เนี่ยรถปูงเอาไว้เติมน้ำมันนี่เลย
โอ้ย ของเล่นยุคเก้าสิบพอตเตอร์เยอะจริงๆ
พัตเตอร์ชอบตัวนี้
พอตเตอร์ชอบอันไหน
ชอบอันนี้
เพราะว่าทำไมถึงชอบครับ มันสวยมากๆเลยอ่ะ พอตเตอร์ขายไหมรถคันนี้ ขายไหม
ขายขาย
ขายห้าบาทขายไหม
แปดบาท
ขายแปดบาท โอเค ขายแปดบาทนะ ถ้าใครจะซื้อเนาะ พอตเตอร์ขายแปดบาทเนาะ ใช่ไหม นี่เปิด พอตเตอร์ อันนี้เปิด เปิดได้ไหมอ่ะ อันนี้เปิด
ไม่ได้
เปิดประตูได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ล้อมันใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
ดูสิ ดูสิ
ได้เลย
ล้อมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เรือมันใหญ่มาก
ไหนแม่ ไหนแม่ลองส่องดูข้างในหน่อยสิ ข้างในมันมีคนขับไหมอ่ะ
ไม่มี
ไหน อุ้ย มันไม่มีคนขับ มันเป็นรถรุ่นเก่า โอ้ย มันมีล้อเปลี่ยนด้วยเนี่ย มันมีล้อเปลี่ยนด้วย
ล้อคันใหญ่
อุ้ย เลขรถอะไรอ่ะ เลขรถอะไรอ่ะ <laughs> สามเค สอง สามสองหกแปด ใครจะซื้อหวยนี่ซื้อเลยเนาะ อู้ มันสวยมากเลยอ่ะ
เตอร์จะมา
มันยังเล่นได้อยู่ของเล่นใหม่เนาะ
อวดของ
วันนี้น้องพอตเตอร์ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ยิ้มหน่อย สวัสดีครับก่อน กดไลค์ กดแชร์ให้น้องพอตเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ